เราลองมาฟังเสียงผู้คนที่ได้สัมผัสกับอนาคตกันครับ
สำหรับ XPENG พอมาได้มาลองใช้ผมต้องบอกได้เลยว่าเป็นแบรนด์ที่พรีเมียมจริงๆ เขาใส่ใจกับผู้ใช้งานจริงๆครับ
จริงๆรอคอยมานานน่ะ ระยะเวลาตัดสินใจไม่นานนะ
ผมมี จี ซิก ครับ แต่ว่าในส่วนของครอบครัวผมมี จี ซิก อีกหนึ่งคัน แล้วก็มี เอ็กซ์ เก้า อีกหนึ่งคัน รวมก็เป็น สาม คันครับ
XPENG เอ็กซ์ ไนน์ จะมีความเรียบหรูแบบไม่ตะโกน ในวันที่ไปเจอรถครั้งแรกก็รู้สึกว่าวัสดุที่ใช้ก่อนคือพรีเมียมกว่าแบรนด์อื่นๆ
ซอฟต์แวร์มันสิ่งสำคัญ เพราะว่าซอฟต์แวร์คือส่วนที่ควบคุมระบบรถไฟฟ้าทั้งหมด มันไม่เหมือนรถน้ำมันเมื่อก่อนแล้ว ที่ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยขับ ระบบช่วยจอด หรือว่าอะไรก็ตามอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ในชีวิตมากๆเลยครับ
ฉลาดมากนะ เราแทบไม่ต้องทำเลย ไม่ต้องคิดอะไรเลย คือรถจัดการให้เราหมดทุกอย่าง
ผมว่าก็คงเป็น X Combo มั้งครับ จริงๆก็เป็นอะไรที่แตกต่างจากแบรนด์อื่นๆ เฮ้ย เราอยากจะขึ้นรถมาให้แอร์มันส่าย หรืออยากให้ขึ้นรถมาแล้วให้รถมันเตือนหรือบอกอะไร มันสามารถที่จะเซตได้
ตอนที่เราซื้อรถอ่ะเขาไม่ได้บอกเราหรอกว่ามันมีนะ แต่ว่าพอถึงเวลาอัปเดตอ่ะแล้วมันมีมาให้ เช่นกล้องรักษาความปลอดภัยรถตอนที่เราจอดแล้วดับเครื่องไว้ ถ้าใครเข้ามาใกล้รถเราหรือทำอะไรรถเราอ่ะรถมันมีบันทึกไว้ ผมรู้สึกว่ารถตอนนี้มันดีกว่าที่ผมตัดสินใจซื้อวันแรกด้วยซ้ำครับ
ในความที่ไม่ใช่คนไฮเทค แต่เขาก็สามารถทำซอฟต์แวร์ให้คน อย่างเงี้ยที่ไม่ได้อินเทคโนโลยีมากเข้าใจได้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้ซับซ้อนในการใช้เลย
ขอขอบคุณที่ช่วยพัฒนารถที่มีซอฟต์แวร์ที่ดี ขับขี่ง่ายใช้งานสะดวก แล้วก็อยากจะให้ผู้บริหารเนี่ยพัฒนารถรุ่นใหม่ๆออกมาได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม
ถ้ากลับไปย้อนตัดสินใจอีกทีนึงก็ยังคงซื้อเหมือนเดิม
คุณเองก็สามารถสัมผัสกับอนาคตแบบพวกเขาได้เช่นกัน แค่คุณกล้าก้าวไปกับเรา Live the next now.
XPeng.